ไม่ได้ทำงานเหรอ
ก็ผมว่าไม่ได้ไปไหนอะพี่ไปไหนมา ไปไหนมา
I tried so hard and got so far, but in the end.
โอเคအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။အခုတော့မြို့တဲ့ဘောပေါ့။ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမြို့လေးရဲ့ကမ်းခြေလေးပေါ့။ဟိုမှာတောင်ပေါ်နေကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့အကုန်မြင်ရအောင်မြို့တော့သိပ်ကြီးတာမဟုတ်ဘူးတော့မြို့တော့ငယ်ငယ်လေးပဲဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးနာမည်နာမည်ကျော်တာပေါ့နော်။ข้างหน้ามีสาวๆนี่ว่า ขาเล็กนิดเดียวเราชอบผู้หญิงที่แบบขาใหญ่ๆว่ะโอเคสวัสดีทุกคน วันนี้ก็นั่งนึกตั้งนานเนาะว่าจะเอาคันไหนไปดีอ่ะ ระหว่างซูซูกิกับ Cbr เนาะก็นึกก็นึกไม่ออก ก็คนเดียวก็ไม่ค่อยได้ออกไปขี่เนาะนานๆไปที อย่างเช่นก็ถ้าไปคนเดียวมันก็ มันก็ขี่เร็วอยู่เนาะ อยู่ระหว่างกลางๆเนาะ ก็ไม่ได้ขี่เร็วมากหรอกแต่ว่ามัน มันขี่แบบไม่ได้ขี่แบบธรรมดาไงโอ้โหนักเรียนเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำมือถือนะ พอดีมือถือมันฟิล์มฟิล์มนอกเนาะหน้าตอนแรกคิดว่าหน้าจอมันแตกนะ แต่ก็เลยต้องไปเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็ไม่น่าจะเกินสามร้อยกว่าบาท ไอโฟน นะ ก็ธรรมดาก็ร้อยกว่าบาทมั้ง แต่ธรรมดามันไม่สวยเนาะเราไม่ชอบ ก็วันนี้ผมขี่ไม่เกินเก้าสิบแล้วกันเนาะคือแบบเป็นคลิปที่แบบขี่ช้ามากแล้วกันเนาะ ปกติผมก็ขี่อยู่แบบไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบเนาะคือแบบถ้าไปขี่กับพี่ๆแล้วก็พอมาขี่คนเดียวมันก็มันขี้เกียจว่ะไอ้นี่พูดเรื่องจริงนะคือแบบขี่คนเดียวไม่ค่อยขี้เกียจเลย เราจะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาโอ้โหเด็ดนั่นเลยว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อยสวัสดีจ้าไปเลยครับมีที่จอดไหมว่าเนี่ยครับร้านนี้แหละร้านประจำของเราเนี่ย สวัสดีครับ ฟิล์มไม่แตกพี่
แตกแล้วนะ
ครับ กลับมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนฟิล์ม
ฮะ
ไปไหนมาเหรอไม่ได้ทำงานเหรอ
ทำเลย
ทำงาน
ก็ผมว่าไม่ได้ไปไหนอะพี่ไปไหนมา ไปไหนมา ก็ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ย
อ๋อ
เฟซเก่าอยู่บ้านเลยว่าเฟซใหม่
เราไปอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ
เพิ่งมา
ไม่ได้ติดต่อกันนานเนี่ย
อืมมาที่ร้านก็ได้ไม่เป็นไรเลย
ไหนอะ
ฮะ
ก็มาอยู่นะ
อ่ะฮะ
สองเดือนที่แล้วก็มา
อืมเราเพิ่งมาเองได้ประมาณสักสองอาทิตย์
หรอ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปอยู่แล้วก็ไปติดโควิด ไปไหนไม่ได้
ติดโควิด
ติดโควิด
อ๋อติดโควิด
ติดโควิดแล้วไปไหนไม่ได้
ยังเล่นเฟซอยู่ปะ เฟซ
เล่นอันเดิม
อันเดิมใช่ปะ
ไปวิ่งไหนมาแนวเนี้ย
ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ ไม่ได้ขี่น้ำก็เลยออกมาขี่เล่นเฉย
ไม่ได้ขี่นางเล่นเฉย
อยู่ซีบอยด้วยเหรอเนี่ยซีบอย
ๆใช่ครับ
อ้าวเหรอ
อยู่แก๊งฮาเล่
ๆนี่ทำงานที่ไหนอ่ะ
ทำงานที่ไหนอ๋อ รู้เหรอ รู้เหรอ จะบอกแล้วก็รู้เหรอ ก็อยู่หนองของไง
ทำงานอะไร
ก็ทำงานอุปกรณ์ก่อสร้างนั่นแหละ ที่ร้านขายอุปกรณ์อ่ะ ก็รู้จักกันมานานเนาะก็ไม่ได้จีบกันหรอก เขาเป็นเพื่อนกันเฉย
แล้วช่วงนี้ไปทริปที่ไหนกันบ้างช่วงนี้
ๆครับ
ช่วงนี้ไปทริปไหนกันบ้างบ้างซีบอยไม่ได้ไปไหน
ก็สีบอยอ๋อประมาณสองสามเดือนไปทีครับ
เดือนไปที
ครับ ก็ไปท่ายางแล้วก็ไปชะอางแค่นี้แหละ ก็เจอคนรู้จักเนาะ ไม่ได้เจอกับพี่เขาตั้งนานแล้ว ก็ประมาณ ประมาณสองสามเดือนแล้วเนาะ พี่เขาเป็นคนมอญนะ ก็เป็นคนมอญเนี่ยบอกเลยน่ารักดี ยังไม่มีแฟนนะ จีบได้ แต่เราไม่กล้าจีบพี่เขาหรอก เราต้องไปกลับรถข้างหน้านะโอ้โหคนสวยจ๋า อี อาร์ เปล่าวะมองไม่ทันเลย สวัสดีจ้าถ้าใครที่อยากเห็นพี่เขานะ เนี่ยมาที่ร้านนี่ก็ได้มาที่ร้านก็ได้ โอ้โหอ่าสิบห้าจ้าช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 ้า ทุเรียนเว้ยทุเรียน โลสิบห้าบาท อะไรก็จะก็จะว่าไม่เกี่ย โอ้โหไปอีทเลยไหม ตอนเย็นเนี่ยเราเยอะเหมือนกันนะ เราบอกแล้วนะครับเราจะไม่ขี่เร็วนะ เราต้องสัญญาคำพูดลูกผู้ชายนะครับ เหตุผลที่ขี่บิ๊กไบค์นะครับก็ขี่ช้ามันก็ มันเมื่อยตัวเนาะเมื่อยตัวแล้วก็น้ำหนักเราก็เยอะด้วยก็ขี่ช้ามันก็ มันปวดเมื่อยทั้งตัวเนาะ ขี่เร็วมันก็อันตรายเนาะ คือใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ ไปเลยครับแม่ลูกอ่อนโอ้ย
All I know.